Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Natthi uṇhissa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje janakandhe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kalamāritaṃ tasseva anubhāna hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva anubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaṇṇatīti. Namo namassake pure ca anusāsati theraṃ anuttaraṃ dhammaṃ devī mahāmantraṃ mahābodhayaraṃ pabbasutaṃ mahesī suvaṇṇo kaumārī devī bandhurattmātā cindāmaṇi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tamatthaṃ pakāsento satthā aha ima avi ima avi ta u ami ma se namo 10 นิ้วข้าพเจ้าขอน้อมเกล้านมัสการ แด่พระนางพันธุรัตน์จินดามณี พระนางเกามารีจอมเทวี ผู้เป็นมหาเวทแห่งจินดามณี อันเป็นมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าจะไหว้เทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ อมฤทธาคุณาสร อีกทั้งพระองค์พรหมเมธ มเรสี ผู้เรืองฤทธิ์ องค์พระแม่เกามารีจอมเทวี พระนางพันธุรัตน์จินดามณี และบรรดาท้าวจตุโลกโลกบาล ทูตเทวดาชั้นสวรรค์ในชั้นจตุมหาราชิกา จงมาอภิบาลปกเกต ผู้ทำผ้าป่า มารดาพระยายักษ์ทุกชื่อทุกนามทุกตนทุกสถานที่ ทั้งปิตุเรศชลนี อีกทั้งทวยเทพพยดาสาธุการในชั้นจตุมหาราชิกาก็ดี จงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ข้า ซึ่งจะสวดพระคาถาอาคมให้บรรลุสม และศักดิ์สิทธิ์เป็นนิมิตดีแก่ตัวข้าพเจ้า และผู้กระทำผ้าป่า มารดาพระยายักษ์ พระนางพันธุรัตน์จินดามณี ทุกชื่อทุกนามทุกคน ตลอดกาลและนานเทอญ จินดามณีสหโกติ สัตตังเทวานัง มนุสสาเทวานัง อมนุสสเทวานัง สมณีจินตัง ปุริจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทเวหิ ปิยังมะมะ มณีจินดาปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิรันทัสสะนะมามิหัง สัพเพชนาพหูชนา มหาจินดาเอหิพุทธัง ปิยินทรียังเทวมนุสสานัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปิยินทรียังนะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสะสเนหา พรหมสะสเนหา อินทิสะสเนหา ราชาเทวีมณีรักขัง ปิยังมะมะ พุทธสังมิ นะชาเรติ อะระหะหะ พระอรหังสัพพะภาสังประสิทธิเม อมนะโมมหาจินดามณี ข้าพระพุทธเจ้า ได้นำชื่อน้อมเข้าถวาย ในองค์ผ้าป่า จุดเทียนบูชาสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเสริมราศี ต่อหน้ากองผ้าป่าพระมารดาพญายักษ์ ขอทวยเทพพยดา อันมีพระนาง พันธุรัตน์จินดามณี พระนามแฝงพระนางเกามารีจอมเทวี จงเสด็จมาเพื่ออวยพร และรับรายชื่อ ณวันที่ 15 กันยายน 2568 ในการจะทอดผ้าป่า พระนางพันธุรัตน์จินดามณี ที่เขานางพันธุรัตน์ จังหวัดพัทลุง ขอชัยมงคลจงบังเกิดมี ณ การครั้งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจะเรียงพระนามเอ่ยพระนามถวาย เป็นการสดุดีขอให้เทพพยดาทุกราศีและพระองค์จงรับ และอนุโมทนาประทานพรอันประเสริฐลงมาดังต่อไปนี้